สวัสดีครับผมพบกับพี่รัฐพฤกษาอินดี้นะครับ วันนี้พี่รัฐนะครับจะมา แนะนำนะครับผม เคสนะครับสำหรับป้องกันรอยขีดข่วนของ MacBook นะครับ นี่นะครับ MacBook ของพี่นะครับ เป็น MacBook Pro 2015 นะครับผมที่พี่ซื้อมานะครับ ใช้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผม จากประสบการณ์การใช้งานถือว่าดีนะครับผมใช้งานได้ลื่นไหลลื่นดีนะครับ แต่ปัญหาก็คือพี่ยังไม่กล้าเอาไปไหนนะครับ เพราะว่าพี่ยังไม่มีเคสใส่นะครับ กลัวว่ามันจะเป็นรอยนี่นะครับ สภาพเครื่องสวยมากนะครับ ก็เลยสั่งซื้อเคสมาจากประเทศจีนนะครับผมใช้เวลาสั่งประมาณ เกือบ15 วันนะครับ นี่ครับผม มาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเคสที่พี่สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ สั่งใน ลาซาด้า นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ ว่า ภายในมีอะไรแถมบ้างนะครับ มาดูครับ ภายในจะมีอันนี้ให้1อันนะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นฟิล์มติด จอโน้ตบุ๊กนะครับ ร้านนี้ดีนะครับผมนี่ ส่งมาถูกนะครับ เป็น for MacBook 13 นิ้ว Retina นะครับ เวลาสั่งดีๆนะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ มันเขียนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่ MacBook Air นะครับ อันนี้เป็น MacBook 13 นิ้ว Retina ภายในก็จะมีอันนี้ให้1อันนะครับ นี่ครับ สีสวยนะครับผม พี่สั่งเป็นสีแดงนะครับ สีแดงเลือดนกนะครับ พี่เป็นคนชอบสีแดงครับผม นี่ครับ ด้านหลังจะออกเป็นสักๆนิดนึงนะครับ นี่ครับสักๆนิดนึงนะครับ อารมณ์คล้ายๆกำมะหยี่แต่ไม่ใช่นะครับทำมาจากพลาสติกครับ จะมีรูระบายเครื่องให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ชอบตรงนี้ครับ การกระแทกจะเป็นหนึบๆนิดนึง ส่วนอันนี้จะเป็นด้านฝานะครับ ด้านฝาจะเป็นพลาสติกออกมันๆนิดนึงครับ สีสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าแปะจริงจะเป็นยังไง ยังไม่หมดนะครับผม นี่ภายในกล่องก็ยังมีนี่อีกนะครับ จากที่ดูก็น่าจะเป็นจุกสำหรับ อุดตามช่องต่างๆของโน้ตบุ๊กนะครับ มาดูกันครับ ลืมบอกราคานะครับพี่สั่งใน ลาซาด้า นะครับ รวมค่าส่งทั้งหมดนะครับ มันจริงๆมัน320กว่าบาทนะครับผมแต่ พี่เพิ่งเปิด สั่งครั้งแรกต่างประเทศมันลดให้พี่20 บาทนะครับ แต่ต้องชำระเงินก่อนนะครับผ่านบัญชี ก็จะเหลือ280 บาทครับผมทั้งหมดนี้นะครับ280นี่ครับ ผิวค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับผิวสวยมากเลยครับผม สมกับราคามากๆนะครับ ถูกใจมากๆเลยครับผมนี่ อันนี้จะเป็นฝานะครับฝาบนนะครับเดี๋ยวมาดูครับ ฝาแล้วก็เอาอันนี้นะครับ วางด้านบนนะครับ โอ้ย ประมาณนี้นะครับ ใส่ง่ายนะครับวางตรงๆแล้วก็ กดลงไปเลยครับ มาดูฝาบนกันนะครับ ว่าตื่นเต้น เอาดูดีนะครับ นี่ครับตามรอยเลยนะครับ วางประกบลงไปครับ วางประกบไปไงครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดไปตรงๆครับผม นี่ครับดังแปะนะครับต้องดังแปะนะครับดังยิ้มไม่ได้นะครับผมนี่ครับ เสร็จแล้วครับผมภายใน1 วิ เป็นไงบ้างครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับผมดูนะครับนี่ เสร็จแล้วครับ MacBook ของพี่แค่นี้พี่ก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้แล้วนะครับนี่ครับ ว้าวตรงรุ่นนะครับ นี่โอเคนะครับร้านนี้การันตีเลยนะครับผม ใน ลาซาด้า ของดีก็ยังมีอยู่นะครับ ครับขาช็อปตัวจริงห้ามพลาดนะครับ ครั้งแรกพี่จะสั่งใน IG แต่มันจะราคาแพงนะครับประมาณ360 บาทไม่รวมค่าส่งรวมค่าส่งก็จะตกประมาณเกือบ400นู่นนะครับ อันนี้เราแค่200กว่าบาทเราได้แบบนี้เลยนะครับเป็นไงครับสวยไหมครับ ขอถ่ายรูปไปก่อนนะครับ accessory ต่างๆนะครับผมนี่ก็คือหูฟังนะครับไร้สาย เวลาเราทำงานนะครับ เราก็จะมีลำโพงบลูทูธตัวหนึ่งครับผมนี่ครับ ประมาณนี้ครับก็จะเปิดฟัง โอ้โหถือว่าสวยมากนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นรีวิวนะครับ เคสสำหรับ MacBook Pro 15 นะครับ รุ่น 13 นิ้วนะครับ MacBook 13 นิ้ว Retina นะครับ เคส สวยๆนะครับ สั่งได้ใน Lazada นะครับผม นี่นะครับผมประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาถามแม่นะครับ ว่าชอบไหมครับ แม่สีนี้สวยไหมครับผม
สีสวยเนี่ยเขาเรียกสีแดงเลือดหมู
แดงอะไรนะครับ
แดงเลือดหมู
นี่นะครับ แม่ชอบนะครับผม
อืมสวยดี
วัสดุเป็นไงบ้างแม่ จากที่แม่สัมผัส
ดีนะเหมือนมันนิ่มๆเลยนะ
นะครับ เนาะ
เออแปลก
มันจริงๆมันทำมาจากพลาสติกนะแม่เนอะ
ๆแต่ทำไมมันเหมือนกำมะหยี่
แต่ความรู้สึกมันยังไงไม่รู้ครับผม คล้ายๆกึ่งกำมะหยี่เลยนะแม่เนอะให้ความรู้สึกเหมือนกำมะหยี่นะครับผม
เออ ใช่ใช่เหมือน
เนี่ย200 กว่าบาทนะครับผมเนี่ยวัสดุดีมากดูหรูไหมแม่
อืม
ดูหลานนะครับก็คือเราเป็นคนชอบสีแดงนะแม่เนอะ
แล้วการขีดข่วนเออ การขีดข่วนอะไรต่ออะไร
แล้วดูแม่ขอดูตูดมาหน่อยครับผมเดี๋ยวให้คุณแม่โช
อ๋อนี่เหรอโอ้ย
ว์ด้านนี้นะครับหนักนะครับ
หนักสิ
นะครับผมแป๊บนึงนะครับแม่ถือจับดีๆนี่นะครับนี่คือด้านหลังนะครับผมคือวัสดุเขาไม่ได้ก้องแก๊งเลยนะครับผมเนี่ยครับทำมาอย่างดีเลยนะครับนี่
อืม
คือพอประกอบอะไรเสร็จนี่คือสวยเลยสำคัญในการสั่งซื้อนะครับคือเราต้องเลือกรุ่นแล้วก็สั่งดีๆนะครับมันจะมี 13 Retina 13 Air อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าเราสั่งผิดนี่คือปัญหาเกิดเลยนะครับเพราะว่า มันรอของนานนิดนึงรุ่นนี้ครับผมก็คือประมาณเกือบ15 วันนะครับผม
วันนี้สั่งมาตั้งนานเลยเหรอ
ใช่ นั่นแหละ
แต่สีสวยชอบจริงๆเลย
สีสวยเลยนะครับผมนะครับสวยถูกใจเลยนะครับผมนี่
อืม
อันนี้ก็เป็นการรีวิวนะครับผมเคสนะครับเคส MacBook นะครับผมใครที่ซื้อ MacBook มาไม่ว่าจะเป็นมือ1มือ2นะครับสามารถสั่งใน Lazada หรือ Shopee ได้นะครับผม
นี่แหละ
ก็สวยได้นะครับผมในราคา200กว่าบาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนี่
อ่าพฤกษาอินดี้ค่ะ
ครับผมนี่เดี๋ยวก็จะมีอะไรดีๆแกดเจิตอะไรดีๆอุปกรณ์ดีๆยังไงก็จะมาแนะนำอีกนะครับผม
อ่า อืม
สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
รอบหน้าจะเป็นต้นไม้มั้งนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้รีวิวต้นไม้เลยนะแม่เนอะครับผมครับผมสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครั
บ๊ายบายนะคะ
บ